สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงหนทางการไปโอลิมปิกของทีมชาติไทยนะครับ โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสฝรั่งเศสนั่นเอง ว้าว ตอนนี้นะครับผลของทีมหญิงได้หกบวกหนึ่งนะครับ ไปแล้วเรียบร้อย อันดับแรกนะครับ ประเทศที่ได้ไปเป็นประเทศแรกก็คือฝรั่งเศสเจ้าภาพ เขาได้ไปในฐานะเจ้าภาพนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการคัดเลือกเป็นสามกลุ่มนะ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ก็ได้ไปแล้วอีกหกประเทศนะครับ ก็จะมีตุรกี สหรัฐอเมริกา บราซิล เซอร์เบีย โปแลนด์ แล้วก็โดมินิกัน หก ประเทศ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เหลืออีกห้าประเทศนั่นเอง ห้าประเทศนี้จะให้สิทธิ์ทวีปที่ยังไม่ได้ไปก่อน นั่นก็คือน่าจะเป็นโซนทวีปแอฟริกานะครับ น่าจะได้ไปอยู่แล้วอีกหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยโควต้า ranking อยู่เพียงแค่สี่ลำดับเท่านั้น โควต้า ranking นะครับ อยู่เพียงแค่สี่ลำดับเท่านั้น ก็จะมีอิตาลี จีน ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ แคนาดา เยอรมนี Thailand โอ้โห เธอต้องบอกว่า เฮ้ย อีกสี่ประเทศนะ ถ้าจะให้เก่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเก่งให้ดู ต้องทำใจหน่อยนะ อ่ะ เก่งเลยครับ ประเทศที่มีโอกาสก็จะเป็นนี่นะครับ อิตาลี มีโอกาสนะครับ ได้ไปเพราะว่า ranking เขาสูง จีนก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะครับ เพราะว่า ranking เขาสูงแล้วก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียนะครับ เอาแค่สี่ประเทศนะ Japan โอ้โห นะครับ ก็ ranking สูงมาก แล้วก็อันดับที่สิบนะครับ เนเธอร์แลนด์ ทุกคนคือเรามีโอกาสชิงประมาณที่เก้าที่สิบเท่านั้น ใน VNL สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากจบรอบ Preliminary รอบแรกนะครับ เรามีโอกาสชิงประมาณเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น สามร้อยห้า คะแนนน่าจะยาก น่าจะเนเธอร์แลนด์นะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เรา สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ สองร้อยยี่สิบสอง ก็โอ้โห หกสิบเจ็ดสิบ คะแนน ซึ่งยากมาก ยากจริงๆนะครับ นี่แหละถึงจะบอกว่าหนทางในการไปโอลิมปิกของไทยเนี่ยช่างยากเย็นเหลือเกิน เสียดาย VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่เราแข่งที่ผ่านมา ที่เราแบบเกือบชนะอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล่นกันเซตที่ห้า แล้วก็ดันไปพลาดท่าแพ้ให้กับ อ่า โครเอเชีย ก็คะแนนดิ่งลงมาเลยครับ ส่งผลให้นะ คะแนนอันดับลูกของไทยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน เป้าหมายของเราต้องติดท็อป สิบ ให้ได้เป็นอย่างต่ำนะครับ ซึ่งมีโอกาสไหม มีต้องชนะทีมใหญ่ๆใน VNL สองพันยี่สิบสี่ ต้องชนะจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ บราซิล เซอร์เบีย อิตาลี โปแลนด์ ถ้าเราชนะคะแนนก็จะมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะครับ นะ สรุปก็คือชิงอันดับเก้า ถ้าจะลุ้นง่ายหน่อยก็ประมาณอันดับสิบนะครับ ก็เป็นหนทางในการไปโอลิมปิกของไทย แล้วผู้ชมล่ะครับ รู้สึกอย่างไรบ้าง ก็รอลุ้นนะครับเอาเป็นว่าเชียร์แบบ joy ๆเนาะไม่ต้องเครียดมาก ก็จะทำให้เราเชียร์วอลเลย์บอลอย่างมีความสุขนะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาเล่านำมาแชร์ มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ